มาค่ะเรามาดูพัดลมโซลาร์เซลล์นะคะ พัดลมโซลาร์เซลล์พัดลมสนามนะคะ พัดลมสนามนะคะ นี่นะคะ เป็นใบพัดสเตนเลสนะคะไม่ใช่ใบพัดพลาสติกนะคะนี่นะคะขาเหล็กแข็งแรงทนทานค่ะมีตัวรองรับอย่างนี้นะคะขาตั้งมั่นคงนะคะ ดูนะคะตัวตัวตัวคลิปล็อกนี่นะคะ นี่นะคะตัวคลิปล็อกคลิปคลิปล็อกเหมือนพัดลมทั่วไปนะคะแน่นหนาค่ะหนึ่งจุด สองจุดเนี่ยค่ะ อ่ะสามจุด แล้วก็ไม่พอนะคะ เพราะเขาเป็นพัดลมสนามต้องมีความพัดลมสนามต้องมีความแข็งแรงทนทานนะคะ นี่ ดูน็อต นี่เห็นไหมคะ น็อต เห็นไหม นี่อันนี้น็อตนะคะ น็อตยึดจับอีกทีหนึ่งนะคะเป็นน็อตยึดจับนะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นรูเสียบชาร์จนะคะ ชาร์จกับเอ่อเอ่อพลังงานแสงอาทิตย์กับเอ่อแล้วก็ไฟบ้านก็สามารถชาร์จได้นะคะ นะคะดูแรงลมนะคะ เราจะมาให้ดูอีกทีนึงอ่ะ แรงลมนะคะโอ้เย็นมาก ขาตั้งมั่นคงค่ะ เย็นเย็นมาก นี่นะคะ อืม อ่ะ วันนี้เรามาเสนอโปรโมชั่นนะคะ ปกติราคา สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทเราไม่ขายค่ะวันนี้เอาไปในราคา หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะจะได้อะไรมั่งนะคะหนึ่งพัดลมตัวนี้นะคะสิบสองนิ้วนะคะ พัดลมสิบสองนิ้วพัดลมโซลาร์เซลล์พัดลมสนามนะคะสามารถยกไปในทรงในสวน ถอดชาร์จไปอย่างนี้หรือว่าจะชาร์จไปใช้ไปก็ได้นะคะมีได้พัดลมนะคะแล้วก็ไม่พอค่ะเราก็จะมีแถม จะเป็นแผงโซลาร์เซลล์นะคะนี่ค่ะเป็นแผงโซลาร์เซลล์แบบนี้นะคะ แผงโซลาร์เซลล์แบบนี้นะคะ เป็นแผงโซลาร์เซลล์แบบนี้ สายชาร์จเราให้ยาวนะคะ สายชาร์จเราจะให้ยาวมากนี่นะคะ นี่นะคะสายชาร์จเสียบชาร์จนะคะเอาไปตั้งตรงไหนก็ได้นะคะที่เป็นแสงแดดแล้วก็เอาปลั๊กตัวนี้เนี่ย ที่มันเชื่อมต่อกับโซลาร์เซลล์เนี่ยปลั๊กตัวเนี้ย ชาร์จแค่ง่ายๆค่ะติดตั้งก็ง่ายค่ะ ตรงนี้เอาไปวางตรงไหนก็ได้ที่รองรับแสงแดดนะคะไปติดตั้งตรงไหนก็ได้ เสร็จแล้ว สายชาร์จเวลาชาร์จไฟนะคะนี่ค่ะมีแค่นี้เสียบ แค่นี้ค่ะเสร็จเรียบร้อยใช้งานได้ค่ะใช้งานง่ายมากไม่ต้องยุ่งยากค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วยังไม่พอนะคะ เรามีอุปกรณ์ เป็นสายชาร์จ อันนี้ชาร์จกับไฟไฟบ้านนะคะ ในกรณีที่บางคนซื้อเป็นโซลาร์เซลล์อย่างเดียวเลยไม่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 ได้ซื้ออ่าพัดลมไฟฟ้าเลยเพราะว่าค่าไฟมันแพงเนาะ อ่ะเนี่ยค่ะ ก็ชาร์จอย่างนี้ไป ก็แค่เสียบแล้วก็ชาร์จปกติเสียบปลั๊ก แค่นี้เองค่ะ ง่ายๆ เนี่ยค่ะถ้าเกิดว่าชาร์จเต็มแล้วเนี่ยมันจะใช้ได้ประมาณอ่าหกชั่วโมงเจ็ดชั่วโมงมันขึ้นอยู่กับว่าเราชาร์จเต็มหรือชาร์จไม่เต็มหรือว่าถ้าเราชาร์จแสงอาทิตย์เนี้ยถ้าชาร์จเต็มใช้ได้ห้าชั่วโมงหกชั่วโมงมันขึ้นอยู่กับการที่ที่ที่เราชาร์จนะคะ เนี่ยค่ะตัวนี้ง่ายๆประหยัดไฟค่ะ ขนาดสิบสองนิ้วนะคะแข็งแรงทนทานตัวนี้เป็นเหล็ก ไม่ใช่พลาสติกนะคะตัวนี้เป็นเหล็กนะคะนี่ค่ะ แข็งแรงทนทานค่ะขาตั้งมั่นคงค่ะนี่ค่ะ วันนี้โปรโมชั่นนะคะ ปกติราคา สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทเราไม่ขายเราขายในราคา หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะรวมส่งนะคะราคานี้รวมส่งนะคะนี่ค่ะ ค่ะยังไงทักแชทกันเข้ามานะคะของมีจำนวนจำกัดนะคะทักแชทกันเข้ามานะคะไม่ต้องเปลืองไฟค่ะ ในเมื่อวัดแดดมันร้อนเราก็ใช้พลังงานแสงอาทิตย์เราใช้ประโยชน์จากแสงแดดนะคะเราไม่ร้อนนะคะประหยัดไฟด้วยนะคะเดี๋ยวเรา ย้ายไป ไปเป่าในสวนให้คุณลุงคุณป้าดีกว่านะคะไปเดี๋ยวเราไปเข้าในสวนกัน ไป มา หิ้วอย่างนี้ค่ะหิ้วหิ้วแค่นี้พอค่ะอย่าไปเอาอะไรให้มันเยอะพลุงพลังค่ะ หิ้วแค่นี้พอค่ะ มา เนี่ยเข้าสวน ร้อนอากาศร้อน
พร้อมเลยเนาะ
พร้อมค่ะ นี่ค่ะเรามาเข้าสวนนะคะโอ้คุณป้าร้อนนะคะคุณป้า อ่านี่ค่ะตั้งตรงไหนก็ตั้งได้ค่ะตั้งมั่นคง อ่าคุณป้าร้อนใช่ไหมคะ คุณพ่อร้อน นี่ค่ะ เออเย็นไหมครับ
เย็นฉ่ำจ้าจ้าเย็นมาก
โอ้นี่นี่นี่อันนี้เบอร์หนึ่งนะคะคุณป้า อ่าเบอร์สองค่ะ
เย็นจ้าเย็นมากเลยสำหรับเอ่ออยู่ที่
เนี่ยเดี๋ยวนี้
อ่ากลางแจ้งตามโน่งตามที่สวน
เนี่ยในสวนในสวน นี่อันนี้เบอร์สามค่ะ ดูดูดูนี่เราปรับปรับนี้ได้นะคะปรับได้ นี่ค่ะ อ่า
อยู่ในสวนในท้องไร่ท้องนาไปไหนอะหิ้วไปจะสบาย
เนี่ย ไปท้องไร่ท้องนาเนี่ยสบายเลยนะคะนี่ แล้วทนทานค่ะทนทานเป็นเหล็ก ทนทาน
ดี
อย่างดีขนาดสิบสองนิ้วค่ะ อย่างดีค่ะ
เย็นนะเย็น
เย็นเย็นเย็นมากแล้วไม่ต้องเปลืองไฟด้วยค่ะตอนนี้แหมไฟแพงกระจายเลยค่ะโมโหพัดพัดลมโซลาร์เซลล์มาใช้ดีกว่าค่ะ
<laughs>
เนี่ยค่ะ หิ้วไปไหนก็หิ้วไปค่ะคุณอยากจะหิ้วไปไหนก็หิ้วไปได้ค่ะ
อยู่ไปไหนตั้งตรงไหนได้ทุกตัว
ขนาดกำลังพอดีเลยค่ะ นี่ขาตั้งมั่นคงไม่ดกเด็กดกเด็ก นี่ค่ะ
สำหรับกลางออกกลางไร่กลางนาร้อนไม่
เนี่ย ออกกลางไร่กลางนาเนี่ยได้เลยค่ะ
เอกลางไร่กลางนาได้เลยตรงนี้
เนี่ยส่วนข้างหลังก็เป็นทุ่งนาจะหิ้วไปไหนก็หิ้วไปได้เลยค่ะ ชาร์จแล้วจบหิ้วไปแค่ตัวนี้พอ
ต้องเอาสายไฟไปให้ยุ่งยากไม่ต้องเสียบ
ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมีโปรโมชั่นให้นะคะเดี๋ยวเรามีโปรโมชั่นให้นะคะ
ไอ้ไอ้
ค่ะ โอเคเดี๋ยวเราค่อยไปฟังโปรโมชั่นกันนะคะขอบคุณค่ะ
จ้า